สวัสดีค่ะ ท่านผู้รับบริการทุกท่านคะดิฉันเจ้าพนักงานเภสัชกรรม วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบขั้นตอนการบริการห้องยาผู้ป่วยในนะคะ อันนี้นะคะเป็นตะกร้าที่รับเอกสารนะคะ เอกสารตรงนี้ก็จะมีทั้งคนไข้ผู้ป่วยผู้ป่วยที่ออกจากโรงพยาบาล แล้วก็ผู้ป่วยที่เข้ารับบริการนอนในวันนี้นะคะ ขั้นตอนนะคะก็คือรับบริการเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้เจ้าหน้าที่พิมพ์ยานะคะ หลังจากพิมพ์ยาแล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่จัดยานะคะ จัดยาเสร็จแล้วเราจะมีระบบการตรวจสอบยาโดยเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งคนนะคะ และส่งมอบให้กับเภสัชกร หลังจากนั้นเภสัชกรจะตรวจสอบยาให้ท่านอีกครั้งเพื่อตรวจสอบความถูกต้องก่อนส่งมอบยาให้แก่ท่านค่ะ
ห้องยาผู้ป่วยในนะครับ ก็จะรับบริการผู้ป่วยอยู่ สาม ประเภทนะครับ คือ หนึ่ง ผู้ป่วยที่มานอนโรงพยาบาลในวันนี้นะครับ ผู้ป่วยก็จะมายื่นเอกสารที่ห้องยา รับยาและขึ้นไปที่ตึกนอนนะครับ สอง คือผู้ป่วยที่กลับบ้านนะครับ ผู้ป่วยเอาออเดอร์กลับบ้านมาที่ห้องยานะครับ ห้องยาก็จะพิมพ์ยา จัดยา เช็คยา และจ่ายยาให้ผู้ป่วยกลับบ้านนะครับ สาม คือผู้ป่วยที่คงนอนในวันนี้นะครับ ซึ่งโรงพยาบาลจอมทองของเราเนี่ยมีผู้ป่วยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ เตียงนะครับ และวันหนึ่งผู้ป่วยจะเบิกยาประมาณ สองถึงสาม รอบ ฉะนั้นเราจะทำยาทั้งหมดประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ครั้งนะครับ
ขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนที่เป็นการรับออเดอร์นะครับระหว่างที่คนไข้นอนโรงพยาบาล เมื่อออเดอร์มาถึงที่เภสัชกรก็จะทำการตรวจสอบนะครับว่าคำสั่งใช้ยามีความถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่า มีข้อห้ามใช้นะครับข้อบ่งใช้ที่เหมาะสมกับโรคไหมครับถ้าเกิดพบปัญหาในการคำสั่งใช้ยานะครับก็จะมีการติดต่อประสานงานไปที่คุณหมอเจ้าของไข้ซึ่งก็จะเป็นขั้นตอนที่ใช้ระยะเวลานานนิดนึงครับ หลังจากนั้นเมื่อเอ่อ คำสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการพิมพ์คำสั่งลงที่ระบบคอมพิวเตอร์ครับพร้อมกับทำ drug profile เพื่อจัดยาและส่งมอบยาไปถึงคนไข้ครับ
สำหรับขั้นตอนการจัดยานะคะ เราจะจัดยาตามชื่อผู้ป่วยให้ตรงกับสติกเกอร์นะคะว่าถูกต้องไหม ชื่อยาถูกต้องไหม และจำนวนที่จัดถูกต้องไหมนะคะ โดยการนะคะ สมมติว่าตัวนี้เป็นยาเราก็จะดูว่ายาเนี่ยถูกชื่อถูกขนาดถูกวิธีใช้หรือเปล่านะคะ แล้วก็จัดใส่ซองนะคะให้ถูกนะคะ หลังจากนั้นก็เรียงลำดับนะคะ ให้ถูกตามใบสั่งยานี้นะคะ แล้วก็ส่งมอบให้กับเภสัชกรค่ะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนการส่งมอบยาแก่ผู้ป่วยนะคะก็จะต้องมีการตรวจสอบคำสั่งแพทย์ก่อนส่งมอบและต้องมีการตรวจสอบรายการยาที่ได้รับเนาะหากยามีปัญหาเช่นมีการจัดยาผิดชนิดผิดจำนวนหรือว่าผิดคนก็จะต้องมีการย้อนกลับไปแก้ไขจนถูกต้องนะคะ และขณะส่งมอบยาเราจะต้องมีการจ่ายยาตามมาตรฐานการจ่ายยาของเภสัชกรแล้วก็มีการให้คำแนะนำเรื่องยาอย่างครบถ้วนก่อนจ่ายยา ซึ่งหากผู้ป่วยมีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถซักถามขณะจ่ายยาได้เลยค่ะ
ห้องยาผู้ป่วยในใส่ใจ ยินดีให้บริการค่ะ